เส้นถ้าผมมองนะ น่าจะประมาณ สองถึงสาม ก้อนนะ
โอ้ ดังหน้า
เทียบกับหน้าดิ
แทเด สวัสดีครับผมพีทอีทแหลกครับวันนี้นะผมจะพาไปกินร้านร้านหนึ่งที่เป็นกระแสมากเลยเขาเรียกว่าหมูแดงร้านนี้เขาย่างด้วยเตาถ่านและเป็นกระแสสุดๆเลยนะครับเปิดมาไม่ถึงเดือนคนเยอะมากนะวันนี้จะมีโอกาสไปลองทานนะครับแล้วก็กิมมิคของเขาเนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับเขาเรียกว่าอุปกรณ์ดีกว่านะเขาจะใช้แบบหลอนอะรับรองจะเป็นแบบลงทรงลงศพเลยอยากจะรู้ว่าเอ้ยไอ้ที่เขาบอกอร่อยและเป็นกระแสเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะฮะวันนี้ผมจะพาไปกินร้านโรงผีหมี่เกี๊ยวฮะ ไปร้านหลอนๆแบบนี้หน้าเราจะหลอนไม่ได้ฮะผมขอไปล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะฮะมาตามมาดู ตามตามมาดูช้างน้อยมาครับนี่เดี๋ยวผมขอล้างหน้าก่อนนี่ผมใช้นี่เลยครับดรมนตรีสูตรนี่ครับ Acne and Oil Control นะครับเขาบอกว่าสูตรนี้ป้องกันสิวและควบคุมความมันขจัดความมันได้ดีใครที่เห็นผมเนี่ยใช้เนี่ยจะเห็นมาหลายคลิปแล้วแหละไม่ว่าตอนที่ผมไปกินหมาล่านะไปรับคำท้าซานกินหมาล่าแบบเผ็ดมากเลยแล้วก็ตอนที่ไปแข่งลูกชิ้นยืนกินอันนี้ผมก็ใช้นะครับเห็นหลายคลิปแหละแต่มีอีกหลายคลิปที่ไม่ได้ถ่ายเลยนะฮะอุ้ย
ผีหลอก
มาเรามาล้างหน้าก่อน อ่าวิธีใช้ง่ายๆครับนี่เอาน้ำแตะๆนิดหน่อยพอแล้วก็ค่อยๆขยี้โฟมไปเรื่อยๆนะครับขยี้จนกลายเป็นวิปโฟมหนานุ่มนะครับโฟมมันจะขึ้นเพราะโฟมเขาจะเบาและนุ่มมากนะฮะเห็นไหมฮะมันจะได้วิปโฟมหนานุ่มแบบนี้เนี่ยดึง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 เห็นไหมหนานุ่มแบบนี้เลยในเนื้อโฟมเขามีส่วนผสมของสารสกัดธรรมชาติด้วยนะครับคือ
พี่น่าสนุก
willow bark นะครับและ Australian tea tree oil นะฮะที่ช่วยลดความมันและป้องกันการเกิดสิวครับง่ายๆ
เออ
เห็นไหม มือไม่โดนหน้าด้วยเนื้อโฟมหนานุ่มแบบนี้เขาป้องกันการเกิดการเสียดสีระหว่างนิ้วมือกับใบหน้านะครับผมเนี่ยมันป้องกันริ้วรอยได้นะละเอียดนุ่มมากๆเลยนะครับเนี่ยเนี่ยมันคือมันมันนุ่มจนที่มือมันไม่โดนอ่ะ
หน้าพี่ตลก
จริงเหรอ อ้าว
เหมือนพี่ใส่หน้ากากบิ๊กโชว์อะ ลองส่องกระจกเลย ผมว่าหลอนเหมือนผี
แฮ่
เออไปอย่างนี้ก็ได้นะกินบะหมี่อะ เออ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันสะอาดมากๆนะฮะแล้วก็ชุ่มชื่นด้วยนะฮะไม่แห้งตึงแล้วก็ความมันหายไปเลยนะฮะดีมากๆเลยอ่าผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับผมนี่เลยดรมนตรีสูตร Acne and Oil Control สูตรนี้นะสูตรป้องกันสิวและขจัดความมันเห็นไหมฮะกับอีกหนึ่งสูตรอันนี้เลยครับผม Whitening and Oil Control นะสูตรนี้เพื่อผิวกระจ่างใสและขจัดความมันต้องบอกว่าสีชมพูเนี่ยสำหรับคนที่แบบอยากหน้าใสเขามีอยู่สองไซส์นะครับไซส์ร้อยกรัมนะครับกับห้าสิบกรัมไซส์ร้อยกรัมเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะครับผมส่วนไซส์ห้าสิบกรัมอยู่ที่สี่สิบเก้าบาทตอนนี้ฮะเขามีโปรโมชั่นคืนกำไรให้ผู้บริโภคด้วยคือเพิ่มปริมาณ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็กเนี่ยเขาจะเพิ่มให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าได้เพิ่มขึ้นนะโดยที่ราคาเท่าเดิมก็สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับโลตัสบิ๊กซีนะครับและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับไปเราไปอาบน้ำกันดีกว่าไปเซ็ตของรอข้างล่างดิ
เออไปอาบน้ำปิดประตู
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ ของมึงอยู่ข้างในกูอยู่ข้างนอกจะปิดประตูทำไม เออแต่ไม่ต้องถ่ายตอนอาบน้ำไปไปเซ็ตของเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ผมอยู่ข้างๆโรงเรียนวัดสะเกตนะฮะเขาบอกว่าอะไรนะใกล้ๆย่านถนนจักรวรรดิคลองถมวัดสะเกตโอ้นี่เขาเรียกเรียกยากอะเอางี้ถ้าจะมา search ง่ายๆโรงเรียนวัดสะเกต ต้องบอกกิมมิกร้านนี้คือหมูแดงเขาเนี่ยเขาไม่ผสมสีนะเขาใช้อะไรนะข้าวแดงข้าวแดงอ่ะในการทำให้สีมันเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วเส้นเนี่ยเขาทำจากบะหมี่ไข่แท้ๆเป็นบะหมี่แบบน่าทานแน่ๆแต่ว่าอยากจะรู้ว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ต้องมาลองด้วยตัวเองเดี๋ยวไปดูข้างในตามมาเลยอ่ะพี่เขารอแล้วถนนคลองถมวัดสะเกตนี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้สีแดงของหมูแดงนะครับค่อนข้างเป็นธรรมชาติเลยนะฮะแบบคือหมักจากธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ย่างด้วยเตาถ่านน่าจะฟินเลยดูเส้นมันเป็นเส้นแบบไม่ใช่แบบบะหมี่ถูกๆเป็นเส้นแบบบะหมี่ที่น่ากินเลยแหละแล้วก็มีเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้งเดี๋ยวเราสั่งก่อนว่าที่ร้านเขามีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งของแล้วเดี๋ยวไปกินที่โต๊ะไปมานี่เมนูเขาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเข้ามาก็มีรายการไม่เยอะมากก็จะมีบะหมี่หมูแดงน้ำหรือแห้งเกี๊ยวหมูแดงน้ำแห้งบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงน้ำแห้งบะหมี่แล้วก็มีเกี๊ยวกุ้งด้วยเหมือนที่ผมบอกก็เป็นเมนูทั่วไปจากร้านบะหมี่นะเกี๊ยวหมูน้ำเกี๊ยวกุ้งน้ำบะหมี่แห้งหมูแดงบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหมูแดงแต่กิมมิคที่ร้านผมรู้แล้วว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่เจ้าของร้านนะเขาจะเป็นแบบชอบปั้นเหมือนอะไรเออเหมือนแบบของจิ๋วๆของเล็กๆอะพอปั้นไปปั้นมาปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาอยากหาอะไรทำเพิ่มมาเขาก็ทำเป็นบะหมี่เกี๊ยวขึ้นมาแล้วพอทำบะหมี่เกี๊ยวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาเปลี่ยนกิมมิคแบบใช้อย่างเงี้ยเหมือนคิดถึง
ของจิ๋ว
feel เราไปร้านพี่ป๋องแต่ร้านพี่ป๋องเขาจะมีนี่ด้วยนะเป็นโลงโลงคริสอะข้าวของร้านพี่ป๋องเนี่ยจะเป็นแบบเป็นบาทบาทพระแต่ร้านนี้ก็จะเป็นแบบโลงเหมือนโลงศพอันนี้คือเป็นโลงอ๋อโลงศพเขาจะใส่พวกตะเกียบพวกช้อนนะแล้วก็จะเป็นโลงจำปาแล้วโลงจำปาเนี้ยคนอาจจะงงเพื่อนผมเขาก็บอกว่าโลงเนี้ยมันจะอยู่ในโลงนี้อีกทีหนึ่งถ้าเราได้นอนอ่ะเราจะสัมผัสโลงนี้ตอนที่เรานอนคือเรานอนโลงนี้แต่เขาจะไปใส่ในโลงนี้อีกทีแต่พอจะเผาขึ้นเมรุเราก็อยู่ในโรงนี้
อ๋ออันนี้ก็ไว้กดไอ้ยอันนี้ใส่อัฐิเหรอ
อ่า อันนี้เขาไว้ <laughs> อัฐิ
ไม่ใส่กระดูกเหรอ
ใช่อันนี้ไว้ใส่มาจิ้มฟันครับอื
อ่า
มกิมมิคแบบนี้มันเป็นการเรียกลูกค้าที่ดีนะครับแต่ว่าผมว่ามันก็สวนกระแสกันอีกแบบนึงในความรู้สึกผมนะถ้ากิมมิคดีแต่รสชาติไม่ดีเนี่ยลูกค้าเขาไม่น่าจะเยอะนะแต่ผมเชื่อว่าถ้ากิมมิคดีแบบนี้รสชาติเขาดีด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ลูกค้าเขาเยอะผมว่าเป็นหนึ่งเหตุผลแต่ผมต้องลองเองดูก่อนนะว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเกี๊ยวกรอบของเขาเนี่ยทานได้ฟรีเติมไม่อั้นเขาไม่คิดตังค์
คืนยาก
กรอบจริงไปเดี๋ยวเรารออาหารก่อนครับผม เดี๋ยวเรามาลองก่อนว่ารสชาติเขาเป็นยังไง อันนี้ของทีมงานเอาไปกินเลยอะ
เอาวางไว้ก่อน
นี่เอาวางไว้ก่อนนะ ลองน้ำซุปก่อน อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งครับ หวานหวานหอมหอมรสชาติโอเคเลยนะฮะ รสชาติ รสชาติถือว่าดีเลยนะ
โอ้โหพี่กินคำเดียวเลยเหรอ
เขาบอกหมูแดงที่นี่ที่เขาบอกว่าย่างเตาถ่านนะ
หมักด้วยข้าวแดงร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมว่ารสชาติร้านเขาถือว่าอร่อยดีนะครับ หมูแดงชิ้นก็ไม่ได้บางนะครับ ชิ้นถือว่าหนาพอคำเลย
เขา เขาหมักด้วยอะไรอ่ะ
นุ่มไหมอ่ะ
เหมาะเรียกข้าวแดง
เขาข้าวแดง
นุ่มแล้วก็หอมไม่ใส่สีหมักธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
<laughs> เส้นเขามีความน่ากินอยู่นะฮะ เส้นที่นี่อร่อยอร่อยเลย ไม่ขมด้วยบางที่ที่ผมไปกินบะหมี่แห้งมาเนี่ยเส้นบางทีถ้าลวกไม่ดีมันจะมีความขมอยู่แต่เส้นเขาเนี่ยเหนียวนุ่มอร่อยส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมผมว่าอร่อย
เมื่อ
ไข่
เมื่อกี้ที่ผมไปดูเขาทำอ่ะ
อืม
เขาลวกล้างลวกล้างสามรอบอ่ะ
อ๋อเขาต้องล้างแป้งถ้าล้างแป้งล้างไม่ดีอ่ะมันจะขมเริ่มไม่สงสัยอย่างแล้ว
ว่า
ทำไมเขาคนเยอะ
ทำไม
มันรสชาติดี ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยหนึ่งชามอ่ะผมว่าพอดีกินนะครับเพราะถือว่าไม่ได้น้อยนะฮะ เอาตรงว่า
จากดูจากปริมาณเอาแบบอิ่มมาดีอิ่มมาดี
เอาพอดีกินเอาแบบถ้าเป็นมื้อปกติอ่ะ
อืม
หกชาม
อุ้ยเยอะนะน่ะ
เฮ้ยพี่ว่าโอเคกำลังพอดีเว้ย แต่น้ำซุปเขาหวานดีนะครับแล้วก็หอมนะ หอมเตาถ่านที่เขาบอกจริงๆ เคี้ยวไปจะหวานหวานแต่ไม่ใช่แบบหวานแบบโหน้ำตาลฉ่ำหวานแบบหวานหวานหอมหอมแล้วมีความเค็มนิดๆอร่อยมาก ผมว่าเป็นอีกหนึ่งร้านบะหมี่ที่รสชาติดีเลย เขาใช้กุ้งทั้งตัวของเขาอยู่เกี๊ยวกุ้งพอเคี้ยวเข้าไปมันจะมีความกรุบๆเด้งๆหน่อยมันจะไม่มันจะไม่ได้ร่วนเหมือนแบบหมูสับก็อย่างที่เรากินเนื้อกุ้งทั้งตัวเนี่ยเวลากินอ่ะมันจะแบบมันจะมีความเด้งๆนิดนึง เกี๊ยวหมูเขาหมักหอมนี่นะครับข้างในมันจะมีเหมือนกลิ่นพริกไทยอยู่นะครับแต่ว่าหมูอ่ะมันจะไม่เด้งเหมือนกุ้งมันจะมีความยวบและนุ่มกว่านะฮะถ้าความหอมให้เกี๊ยวหมูแต่ถ้า texture ชอบเกี๊ยวกุ้ง แต่เต้นที่นี่ดีบอกเลย ดูอย่างตัวตัวอย่างชามทีมงานผมครับ เห็นไหมจะมีกากหมูโรยมาด้วยนะเห็นไหมทีมงานอย่างชาม
คุณแล้วกากหมูเขาชิ้นเบอร์เริ่มเลยนะ
ใช่ชิ้นใหญ่อยู่นะคือเขาก็ใส่ใจอยู่นะนี่ให้ดู ถ้าได้มาชิมบะหมี่เกี๊ยวของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ได้แค่กินหมี่เขาบะหมี่เขาก็อร่อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าคนมาลองผมเชื่อว่าคงมีความรู้สึกที่ไม่ต่างกับผมหรอกผมเชื่อ เส้นถ้าผมมองนะน่าจะประมาณ สองถึงสาม ก้อน
ไหน
หมดเอาแบบพอดีกินห้าชามอันนี้คือพอดีกินนะ อ่าต่อไปเนี่ยคนเยอะมากนะถ้าใครอยากมาลองครับโรงผีหมี่เกี๊ยวเนี่ยก็มากินได้นะอยู่ตรงนี้เลยซอยคลองถมวัดสะเกตนะข้างโรงเรียนวัดสะเกตนะครับเปิดห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะแล้วเขาหยุดทุกวันจันทร์นะครับสำหรับตัวผมบอกเลยว่าเฮ้ยดีนะทั้งรสชาติทั้งหมูแดงทั้งเส้นผมว่าอร่อยเลยนะครับลองแวะมาได้นะฮะอ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับโฟมล้างหน้าดรมนตรีทั้งสองสูตรนะฮะมีสูตร acne กับสูตร whitening นะฮะสูตร acne เนี่ยสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายแล้วก็หน้ามันอันนี้ใช้ดีเลยนะฮะและสำหรับสูตร whitening เนี่ยสำหรับคนที่อยากหน้าใสนะฮะแล้วก็ป้องกันความมันได้ดีด้วยใช้สูตรนี้ได้เลยนะฝากไว้หน่อยแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับผมไปครับกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับผม